ค่ะมาถึงช่วง Interview with Expert กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับอาการประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าไม่ปกติเนี่ยจะเป็นอาการอะไรบ้าง รายการ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงหญิงชีหวังนะคะ จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
โอ้อาจารย์ไม่รู้จะถามถูกหรือเปล่านะ
ก็ถามถูกสิ
เอาถามถูกใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆก็ต้องถามก่อนแล้วว่าเอ๊ะผมไม่มีประจำเดือนทำไมผู้หญิงต้องมี
อืม ค่ะ
ค่ะ โดยทั่วไปแล้วผู้หญิงมีประจำเดือนเกิดจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในรังไข่
ครับ
แล้วก็ไปกระตุ้นเยื่อบุโพรงมดลูกชั้นในแล้วก็จะลอกออกมาเป็นประจำเดือนให้เห็นทุกเดือนทุกเดือนนะคะ
ครับ
ค่ะ
สม่ำเสมอเลยไหมฮะ
สม่ำเสมอโดยที่โดยทั่วไปเฉลี่ยแล้วประจำเดือนของผู้หญิงจะอยู่ที่
อืม
ยี่สิบแปด แล้วก็บวกลบหนึ่งสัปดาห์ ก็คือมีได้ตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า วันนะคะ
อ๋
อืม
แล้วก็ระยะเวลาก็จะอยู่ที่
อ
เจ็ด วันไม่เกิน ห้ามเกิน เจ็ด วัน
อ๋อ
ห้ามเกินเลยนะฮะ
ใช่ค่ะถ้าเกินหลังจากนี้ก็แสดงว่าเริ่มมีความผิดปกติของประจำเดือนนะคะ
ค่ะอ๋อคือถ้าเกิดเจ็ดวันผิดปกติ
อืม
แล้วถ้าเกิดน้อยมากๆอย่างเช่นวันหรือสองวันแบบนี้ผิดปกติไหมคะ
โดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดมาทุกเดือนไม่น่ามีปัญหาอะไรอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เอ่อบางทีเราบอกว่าวันนี้เดือนนี้เรามาสิบแปดแล้วก็จะ mark ไว้ในปฏิทินว่าสิบแปดแต่เดือนหน้าบางคนก็มาเป๊ะๆหรือบวกลบหนึ่งแต่บางคนนี่จะเหวี่ยงมากบางทีมาต้นเดือนบางทีมาปลายเดือนเลยอะค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะก็คืออย่างที่บอกว่ายี่สิบแปด
อืม
วันบวกลบได้ เจ็ด วัน
ค่ะ
ก็คือมีได้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
วันถึง
อ๋อ
สามสิบห้าวัน
แต่ถ้าเกินกว่านั้นก็
อืม
เกินกว่านั้นก็เริ่มเข้าข่ายถึงขั้น
เรียกว่าเข้าข่ายผิดปกติละ
เอ่อ เริ่มเข้าสู่ผิดปกติ แต่ก็มีนะคะที่บางคนสี่สิบห้า
อืม ค่ะ
วันครั้งก็มีคือ
อ๋อ
การที่ประจำเดือนแต่ละครั้งที่ขยับขึ้นขยับลงมันขึ้นอยู่กับการตกไข่ของผู้หญิง
ค่ะ
ครับอืม
แต่ละรอบเดือน ถ้าเกิดมีการตกไข่ในระยะเวลาช่วงที่โดยทั่วไป
อืม ค่ะ
สิบสี่ วันตกไข่
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดเลื่อนออกไป
อืม
ก็ประจำเดือนก็จะเลื่อนออกตามแต่
อ๋อ
อืม
กรณีที่เคยได้ยินไหมคะว่า
ครับ
สองสาม สองสามเดือนมาที แต่ว่ามาทีมาเยอะอันนี้ค่ะส่วนใหญ่เกิดจากการที่
ค่ะ อ๋อมีค่ะมีเพื่อนเนี่ยปีหนึ่งมาสองหนเท่านั้นเองอืม
ค่ะโดยทั่วไปแล้วเกิดจากการที่ไม่ตกไข่
ค่ะอาจารย์คะแล้วอาการอะไรคะที่บ่งชี้ว่าแบบเนี้ยเรียกว่าประจำเดือนมาไม่ปกติละ
ค่ะ เอ่อ โดยทั่วไปแล้วที่เราเจอบ่อย สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากฮอร์โมนที่ผิดปกติอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฮอร์โมนที่ผิดปกติคนไข้ก็มักจะมาด้วยประจำเดือนนานๆมาที
อืม
สองสามเดือนมาที
ค่ะ
มาทีมาเยอะนี่คือฮอร์โมน
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงที่ผู้หญิงคนเรามักจะกลัวที่สุดก็คือเนื้องอกอะค่ะ
ครับ
ถ้าผู้หญิง
อืม
อืม
ทุกคนได้ยินก็จะกลัวกั่งวลก็เป็นเนื้องอกในเยื่อบุโพรงมดลูกหรือว่ามีติ่งเนื้อ
ใช ค่ะ อืม ค่ะ
สุดท้ายที่ทุกคนกลัวที่สุดก็คือมะเร็งอะค่ะ
อ่าค่ะอาการเหล่านี้นี่คือจะทำให้ประจำเดือนมาทั้งน้อยหรือว่ามาทั้งมากได้เหมือนกันทั้งคู่อ๋อ
มาผิดปกติ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นแบบไหนฮะ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าเกิดจากฮอร์โมนส่วนใหญ่จะมาน้อย
ค่ะ
มา
สอง
อืม
น้อย
สามเดือนมาที บางคนปีละมาสองครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ่าใช่ ค่ะ
อืมฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเนื้องอกหรือว่ากลุ่มมะเร็ง
ค่ะ
เอ่อ พวกนี้ก็จะมีประจำเดือนมามากค่ะ
ค่ะ
แล้ว
แล้วที่บอกว่ามากเนี่ย
หรือว่ามาแบบกระปิดกระปอย
อ่าอาจารย์นิยามมากนี่มากขนาดไหนอะคะ
ครับ
ค่ะเออถ้าเกิดว่าตามหนังสือคือ แปดสิบซีซี
อ่า
แต่ผู้หญิงคงไม่ไปนั่งตวงว่า
ใช่ใช่
แปดสิบซีซี
เออ ใช
ค่ะ
่
ค่ะ ก็เอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราใช้แผ่นในแผ่นไนท์
ค่ะ
ชุ่มแผ่น
ครับ
ค่ะ
ร่วมกับเวลาเข้าห้องน้ำมีลิ่มเลือดออกมาเป็นก้อนๆเป็นลิ่มๆไม่ใช่ลิ่มเม็ดถั่วจะเป็นลิ่มใหญ่ๆ
เออ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ร่วมกับมีอาการเช่นอ่อนเพลียไม่มีแรง
อืม ค่ะ
ครับ
โหแบบปวดท้องมาก
ค่ะ อืม
เข้าห้องน้ำไม่ได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หรือแม้กระทั่งไปตรวจแล้วหมอมีหมอบอกว่าซีด
เออ ค่ะ
ครับอืม
เนี้ยค่ะก็เข้า
ก็คือภาวะที่เสียเลือดเยอะ
แสดงว่าเสียเลือด
ใช่
ใช่ไหม
เยอะอือ
ค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าแผ่นแผ่นปกตินะคะไม่ใช่แผ่นบางแบบที่หลายๆคนนิยม
ฮึ
ไม่ไม่ใช่แผ่นแผ่น
ใช้กันตอนนี้ คือแผ่น
อ๋อ
ปกติ
ปกติแล้วก็เป็นแผ่นที่ใช้สำหรับกลางคืนด้วยใช่ไหมคะที่
ชุ่มชุ่มแผ่นค่ะมากกว่า
ครับ
แบบหนาๆ
หนึ่งแผ่นเพราะหนึ่งแผ่นเขาเคยวัดมาแล้วว่าก็มากกว่า
อ่าใช่
แปดสิบ ซีซีต่อวัน
ครับอืม
ค่ะแล้วที่เคยมาได้ยินมาที่อาจารย์ก็เกริ่นมานิดหนึ่งว่าไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์หรือว่าสมองถ้ามีความผิดปกติอาจจะส่งผลเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติได้เหมือนกัน
ค่ะ ไม่ปกติเช่นกันใช่ค่ะ
อ่าอันนี้มันมีผลแล้วถ้าเกิดเราไปหาคุณหมอที่ดูแลเกี่ยวกับสูตินารีนะคะว่าอุ๊ยประจำเดือนมาไม่ปกติเลยมันจะสามารถรู้ได้เลยไหมคะว่าเออมันเกิดจากความผิดปกติทางด้านสมองหรือว่าไทรอยด์แทนนะ
ค่ะ ก็รู้ได้เลยโดยทั่วไปแล้วมาเจอแพทย์สูตินรีแพทย์แล้วเขาก็จะซักก่อนว่าประจำเดือนที่
ค่ะ
คนไข้บอกว่าผิดปกติผิดปกติยังไง
อ่าค่ะ
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการตรวจเพิ่มเติม เช่น
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าประจำเดือนมามากโดยที่ไม่ใช่ประจำเดือนมาน้อย
ค่ะ อืม
เราก็อาจจะลงเอยด้วยการตรวจอัลตราซาวด์ตรวจภายในเพื่อดูว่ามีเนื้องอกหรือว่ามีเยื่อบุโพรงมดลูกที่หนาตัวผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตรวจภายในเพื่อรู้ว่าเอ๊ะเลือดที่ออกอยู่ในตำแหน่งปากมดลูกด้วยหรือเปล่า หรือว่าช่องคลอดหรือเปล่าอะค่ะ
อืม ค่ะ
เพื่อตรวจหาสาเหตุ แต่ถ้าเกิดประจำเดือนมาน้อยสองสามเดือนบางทีอายุน้อยร่วมกับมีประวัติ
อ๋อ ค่ะ
น้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว หรือน้ำหนักเพิ่มอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อืม
หรือมีการใช้ยาต่างๆเช่นบางคนไปกินยาว่านชักมดลูกยาเกี่ยว
ครับ
อืม
กับสตรีอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้มันมีผลในร่างกายของผู้หญิงที่ที่จะเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีประจำเดือนมาผิดปกติ
ค่ะ
ในกลุ่มนี้เราก็จะไปตรวจฮอร์โมนเบื้องต้นนะคะ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าเกิดจากฮอร์โมนที่อาจารย์บอกว่าก็มีจำนวนมากถึง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะรักษายังไงคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นฮอร์โมนขึ้นอยู่กับสาเหตุ ถ้าสาเหตุที่เกิดจากสมองก็รักษาด้วยยาในเบื้องต้นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นยาเกี่ยวกับฮอร์โมน แต่ถ้าเกิดเป็นไทรอยด์ก็ไปตามสายของหมออายุรกรรม
อืม
อืม
รักษาไทรอยด์แต่ถ้าเกิดเกิดจากรังไข่ที่ไข่ไม่ตก
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ถ้าเกิดคนไข้อยากจะมีบุตรเราก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการการมีบุตรยาก
อืม
เช่นอาจจะมีการยากระตุ้นไข่
ครับ
หรือรักษาเรื่องของภาวะมีซีสต์ในรังไข่ผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ เออแล้วที่อาจารย์บอกว่ายาฮอร์โมนมันมันคือยาคุมหรือเปล่าคะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ยาคุมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ากินยาเหล่านี้ค่ะยา
อ๋อ
ค่ะ
คุมฮอร์โมนเนี่ยกินระยะเวลานานๆนะคะมันมีผลต่อร่างกายไหมคะ
ในถ้าเกิดไม่ใช่ยาคุม ถ้าเกิดเป็นยาคุมก็
ค่ะ
ในวิจัยปัจจุบันก็มีทั้งคุณและโทษอะค่ะ
ครับ
มีหลายค่ายที่ตีกันอยู่
อืม ค่ะแต่ถ้าเป็นยาฮอร์โมนเลย
ยาฮอร์โมนเลย โดยทั่วไปเราให้กินระยะสั้น เต็มที่แค่
ค่ะ
สิบสี่ วันต่อรอบเดือน
อ๋อแล้ว
ค่ะก็
อืม
พอหลังจากนั้นพอกินก็ดูอาการอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นปกติหยุดกินแล้วเดือนหน้ามาทานใหม่อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ระยะสั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ลองหมอทางบางท่านก็อาจจะลองหนึ่งเดือน
เออ
สองเดือนสามเดือน
ค่ะ
แล้วก็หยุดกินให้คนไข้ลองปรับวิถีชีวิตเช่น
ค่ะ อืม
อ๋อ
ค่ะ
ลดออกกำลังกายน้อยๆกลับมากินอาหารตามปกติไม่ลดความอ้วนไม่กิน
อืม ค่ะ
ครับ
เออ
ยากลุ่มที่ไปกระตุ้นฮอร์โมนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วเรื่องความเครียดหรือว่าอาหารการกินมีผล
อืม
เกี่ยวมีผลมากค่ะ
ไหมคะ โดยโดยที่เราไม่คาดคิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่โดยเฉพาะ
อืม
เออ
น้ำหนักเพิ่มน้ำหนักลดอะค่ะความเครียด
ค่ะ อืม
ช่วงนี้โอ้โหเครียดทำงานไม่หลับนอนไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะจะมีผลต่อการตกไข่
ค่ะ อืมก็คือบางบางเดือนอาจจะมาปกติบางเดือน
เหรอฮะก็ไม่มีประจำเดือนไป
ใช่ค่ะ
อาจจะมาไม่ปกติก็ได้เหมือนกันใช่
ค่ะ
อืมฮึ
ไหมคะ
จริงๆ อย่างเรื่องฮอร์โมนนี่นะครับ เอ่อ นอกเหนือไปจากที่ว่ามาแล้วเนี่ย ตอนแรกยังคิดว่าจะต้องกินตลอดชีวิตเนี่ย มันพอฟังคำว่าต้องกินไปตลอดเนี่ย ทุกคนกลัวกัน
ค่ะ
มันน่ากลัวอย่างนั้นไหมฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับข้อบ่งชี้แต่ละคนเพราะว่าฮอร์โมน
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มยาค่ะอาจารย์มันคือมันคือยาก็มีทั้งให้คุณและโทษ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นในเบื้องต้นถ้าเกิดคนไข้สามารถปรับคือต้องหาสาเหตุ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาสามารถหาสาเหตุได้ว่าสาเหตุที่เขามี ประจำเดือนมาผิดปกติเกิดจากอะไรถ้าเกิดจากฮอร์โมนจากสมองก็
อืม
ครับ
คือรักษาตาม
อาการ
อาการ
ค่ะ
ไทรอยด์ก็ตามอาการหรือแม้กระทั่งเกิดจากรังไข่เองโดยทั่วไปก็ต้องมีสาเหตุเช่น
ครับ
อืม
เครียดมากผอมมากอ้วนมาก ควรต้องปรับไลฟ์สไตล์ของเขาก่อน
อืม
แล้วยาก็คงเป็นสิ่งที่ตามมาทีหลังบาง
อืม
อืม
คนหยุดยา
ค่ะ
อืม
แล้วก็กลับมาปกติก็มีอะค่ะ
ครับทีนี้มาดูเรื่องการรักษาบ้าง
อืม
ค่ะ
นะฮะ คนที่มามากจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้า ถ้าเวลาอาจารย์เจอแล้วทำไงบ้างครับ
ค่ะคนที่ประจำเดือนมากจริงๆใน ในเบื้องต้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขามีลูกครบแล้วแล้วก็ ครอบครัวครบแล้วหรือว่าเขาไม่คิดว่าจะมีมดลูกแล้ว
ค่ะ
เราก็จะแนะนำ อย่างแรกก่อนเลยคือเอามดลูกออก
อืม
อืม ถ้าบอกไม่อยากเอาออกอะอยากกินยา
ค่ะเพราะมดลูก ค่ะถ้าเกิดว่าอยากกินยาเอ่อมี
อืม
การใช้ยามีมีหลักการในการใช้ยาในปัจจุบันคือภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
ครับ ครับ
ในเยื่อบุโพรงมดลูกภาษาอังกฤษเราเรียกว่า adenomyosis
อืม
คือมีกล้ามเนื้อมีประจำเดือนของเราเจริญเข้าไป
ครับ
ค่ะ
ในกล้ามเนื้อของมดลูกมันก็จะคล้ายๆฟองน้ำที่มันเต็มไปด้วยน้ำมันพองโต
อืม
แล้วทำให้มดลูกโตทั่วๆแต่ว่าไม่มี
อืม
ค่ะ
เนื้องอกในกลุ่มนี้เรายังรักษาด้วยยาได้ค่ะเช่นใส่ห่วงพิเศษที่มียาคลุมเคลือบอยู่
อืม
ชื่อเมลีนา
ค่ะ
ในปัจจุบันก็สามารถทำให้ขนาดมดลูก
ครับ
เล็กลงได้ค่ะนี่คือ
อืม
ค่ะ
รักษาด้วยยาอีกกลุ่มนึงก็อาจจะเนื่องจากว่าการรักษานี้ราคาแพงก็อาจจะมีการฉีดยาคุมหรือกินยาคุมในเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะแล้วในส่วนที่อาจารย์แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอาจอาจจะไม่อยากมีลูกแล้วหรือว่าอายุได้ถึงแล้วเนี่ยให้ผ่าตัดมดลูกออกไปเลย
ก็ต้อง ผ่าตัดอ่า
ค่ะ
แล้วการผ่าตัดมดลูกไปแล้วเนี่ยมันทำให้ร่างกายของผู้หญิงเราเนี่ยมันผิดปกติอะไรบ้างปะคะ
มดลูกผู้หญิงมีหน้าที่แค่สองแบบแบบแรกคือให้ลูก
ค่ะ อืม
แบบที่สองคือให้ประจำเดือน
ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงคือรังไข่
อืม
ดังนั้นตราบใดที่ยังมีรังไข่ก็แสดงว่าเขาก็ยังเป็นผู้หญิงไม่มีผลอะไรกับร่างกาย
อ๋อคือฮอร์โมนยังสามารถผลิตได้
ฮอร์โมนยังอยู่
ยังปกติ
จากรังไข่อยู่ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมดลูกอย่างเดียวก็
เออ ค่ะ
ไม่มีหน้าที่อย่างอื่นแล้วก็อาจจะสร้างนู่นสร้างนี่ทำให้ผู้หญิงเกิดความกังวล
อืม ค่ะ
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้การผ่าตัดยุ่งยากไหมครับ
อืม
ค่ะการผ่าตัดในสมัยนี้ก็ถ้าเกิดสมัยก่อนเรารู้ว่าก็เคยมีผ่าตัดทางหน้าท้องต่อไปก็จะมีการผ่าตัดทางสองกล้องอย่างเงี้ยค่ะหลังๆเราก็จะมีการนวัตกรรมนวัตกรรมใหม่ๆก็คือเอามดลูกออกทางช่องคลอด
ครับ
อ๋อ
โดยที่ไม่มีแผลเป็น
ใช่ อันนี้เราเคยคุยในรายการไปแล้ว
อืมอาใช
ใช่ค่ะ
ด้วยเหมือนกันนะ
่
ค่ะ
อาจารย์ ค่ะ ทีนี้ว่าอาจารย์พูดมาแล้วว่าเอ่ออาการประจำเดือนมาผิดปกติทั้งแบบมากแล้วก็แบบน้อย ทีนี้มีบางคนไหมคะที่มีประจำเดือนมาปกติแล้วค่ะ แต่ปวดท้องมากเหลือเกิน อันเนี้ยปวดทุกเดือนเลยต้องมีการทานยาไม่งั้นไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย แบบนี้ถือว่าผิดปกติไหมคะ
ผิดปกติค่ะ
อืม
การที่ผู้หญิงมีการปวดท้องเมนอาจจะไม่ได้ทุกคนเพราะมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมดลูกมันจะมีการหดรัดตัวเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ในการหยุดไม่
ครับ
ค่ะ
ให้เลือดออกผิดมากผิดปกติ
ค่ะ
ทีนี้มีข้อแม้ว่าการปวดท้องประจำเดือนแต่ละครั้งต้องไม่เพิ่มความรุนแรงขึ้น
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็อย่างช่วงแรกๆอาจจะไม่กินยาพอทนได้
ค่ะ
หลังๆต้องเริ่มกินพาราหนึ่ง
อืม
ครับ
เม็ดสองเม็ด
ค่ะ
พาราไม่อยู่แล้วอาจจะเริ่มเป็นพอนแตน
อืม
อา
พอนแตนไม่อยู่แล้วอาจจะต้องมาโรงพยาบาลฉีดยาอันนี้ถือว่ามีความผิดปกติอะค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
อืม ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลว่าเราเป็นโรคใดโรคหนึ่ง หรือว่าเป็นเรื่องเนื้องอกหรืออะไร
ใช่ค่ะก็อาจจะเป็นเนื้องอกหรืออันนึงที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เจอบ่อย
ก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อืม อืม
อ๋อครับ
มากแล้วก็
ค่ะ
มันจะส่งผลในอนาคตเยอะเช่นทำให้มีเนื้องอกในมดลูกหรือว่าเกิดพังผืดไปเลาะไปบล็อกที่ท่อรังไข่ทำให้คนไข้มีบุตรยากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ อืม
ที่เคยเจอแย่ที่สุดคือ
ค่ะ
พังผืดอันนี้ไปรัดที่ท่อรังเอ่อท่อไตทำให้ไตเสียไปข้างหนึ่งเลย
อืม ไปรัดที่ท่อไตเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ
เหรอคะโอ้ มันมันก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ
มันไปไหนก็ได้เลยเหรอครับ
ไปไหนก็ได้อะค่ะ
เลยนะเนี่ย
อืม
ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของอาการปวดท้องนะอาจารย์ไม่ใช่ว่าเอ่อเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ในเด็กๆเนี่ยเราเห็นบ่อย
พบบ่อยอะค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่ไม่คิดว่าจะไปตรวจภายในด้วยถูกไหมคะ
ครับ
เพราะว่าอายุยังน้อย
อ๋อแหม
เออส่วนใหญ่ก็มักจะรับประทานยาทุก
อือฮึ
ๆเดือนเอานะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันก็บางทีก็มีผลเสียที่เรา
ใช่ค่ะ
คาดไม่ถึงเหมือนกัน
ดังนั้นก็อย่าละเลยเรื่องของปวดท้องประจำเดือน
อืม ค่ะ แล้วเรื่องของการตรวจภายในควรจะเริ่มแต่อายุเท่าไหร่ล่ะคะ
เอ่อจริงๆแล้วตราบใดที่เคยมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
ครับ
ควรเริ่มตรวจเลยอะค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ
แล้วถ้ายังไม่มีเพศสัมพันธ์ล่ะคะ
อืมถ้ายังไม่มีเพศสัมพันธ์ยังเป็นตัวเลขที่ถกเถียงกันอยู่เขาก็แนะนำว่าอายุตั้งแต่สามสิบห้าปีขึ้นไปก็ควรที่จะเริ่มทำการ
อืม ค่ะ อืม
อือฮึ
ตรวจภายใน
ค่ะ
ตรวจภายในอาจจะไม่ใช่มาให้หมอมีการใส่เครื่องมืออาจจะเช่นอัลตราซาวด์เพื่อดูตำแหน่งของมดลูกตำแหน่งของ
อืม ค่ะ
รังไข่
รังไข่ปกติดีหรือเปล่า
ค่ะ
ขนาดใช่ไหม
ใช่
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้หญิงตอนนี้เป็นกันเยอะนะคะอาจารย์เรื่องของช็อกโกแลตซีสต์โอ้โหได้ยินแบบแพร่หลายเลยเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมื่อก่อนมันเคยมีไอ้โรคช็อกโกแลตซีสต์หรือเปล่าทำไมเดี๋ยวนี้ถึงมาพูดกันเยอะเลย
มีค่ะ เมื่อก่อนก็มีแต่ว่าเขาเอ่อที่เขาเรียกกันว่า
อ๋อ
เอ่อเขามักจะบอกว่าเดี๋ยวมีลูกก็หาย
อืมใช่ค่ะใช่
โรคนี้คืออ่ะก็คือกลุ่มช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าที่
ค่ะ
ครับ
ได้กล่าวมาก็คือภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
อืม
อืม
ค่ะมันคือเกิดจากประจำเดือนของเราทุกเดือนแทนที่จะออกมาทางช่องคลอด
ค่ะ มันย้อนกลับเข้าไปเปล่าคะ
แต่ว่าเขาเชื่อเป็นทฤษฎีปัจจุบันเชื่อว่าเขาไหลเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
จากท่อรังไข่หรือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง
อืม
แล้วไหลไปที่ช่องท้อง
ก็คือไปอยู่ผิดที่
ถ้าเกิดว่าไปเกาะที่รังไข่ก็กลายเป็นช็อกโกแลตซีสต์
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นสีช็อกโกแลตอันนั้นที่เราเห็นก็คือประจำเดือนของเราเนี่
ในรังไข่ เออ
อ๋
ยแหละ
อ๋
อ
อืมมันก็เลยเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์
อ เขาถึงเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์
อืม
แต่บางทีเจริญเข้าไปในกล้ามเนื้อมดลูกที่ที่กล่าวมาก็คือกลายเป็นภาวะมดลูกโตหรือบางทีไปเจริญที่อื่นก็ทำให้ลำไส้เกิดพังผืดรัดตัว
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
การอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ขึ้นอยู่กับว่าเขาไปเจริญที่ไหน
ก็ลำไส้อุดตันเกิดขึ้น
ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่พบก็คือในมดลูกกับรังไข่นะคะที่เป็นผู้หญิงอืม
ค่ะตัวเมียค่ะ ที่พบบ่อยที่สุดอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่คงอยากให้อาจารย์ฝากถึง เอ่อ คุณผู้ชมทางบ้านและกันที่เป็นผู้หญิงอยากดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มสาว หรือว่าอาจจะมีคุณผู้ชมที่เป็นเด็กๆ แต่ว่าเริ่มมีประจำเดือนแล้วควรจะดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ก็ต้องบอกว่าผู้หญิงเราโชคดีมากที่มีตัวที่ช่วยวัดสุขภาพของเราในทุกเดือนก็คือประจำเดือน
ครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นอย่าละเลยว่าประจำเดือนถ้าผิดปกติเมื่อไหร่อย่าละเลย
ครับ
ค่ะ
ควรรีบมาตรวจทันทีเพราะว่าเป็นสัญญาณที่เตือนเราว่าเราอาจจะเริ่มมีอะไรที่ผิดปกติ
อืมนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็รีบมาเร็วนะคะ ก็สามารถหาสาเหตุได้เร็วรักษาได้เร็ว
เพิ่งรู้ว่าตัวเองโชคร้ายวันนี้เองเพราะเป็นผู้ชาย
เพราะว่าไม่มีตัวชี้วัดใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
นะคะ ก็ถือว่าฝากถึงคุณผู้หญิงละกันนะคะ
ครับ
ก็คงจะต้องดูแลตัวเองด้วย มัน เอ่อ ออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญอย่าเครียดนะคะ
อือฮึ
ไม่ว่าเรื่องอะไร เพราะมันส่งผลถึงร่างกายไปหมดเลย ในระบบรวนเลยนะคะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณอาจารย์อย่างมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์นี่คงจะอิจฉาผู้หญิงไปแล้วใช่ไหม ผู้หญิงนี่มีตัวบอกด้วยนะคะ ว่าร่างกายของเราผิดปกติหรือเปล่านะคะ
นั่นน่ะสิ เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองไม่มี เค พี ไอ อยู่นะ
<laughs> แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงนะคะ หมั่นสังเกตตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าประจำเดือนมาเนี่ยผิดปกติจากเดิมนะคะ
ครับ
หรือว่าเรามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็อยากจะให้ไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะปรึกษาตั้งแต่เนิ่นๆด้วย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะติดต่อมาที่โรงพยาบาลนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สี่ศูนย์
ครับ
ศูนย์ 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 นะคะ หรือที่ สามสิบเจ็ด องศา แอท vejthani ดอท คอม ค่ะ รวมทั้งคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ไม่มีโอกาสได้ชมนะคะ ในตอนที่เรามีการ on air อยู่นะคะ ทุกๆวันเสาร์ก็สามารถที่จะชมย้อนหลังผ่าน YouTube ได้นะคะ โดย search ไปที่ vejthanitvc ค่ะ
ครับคุณลินถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยผมมีส่วนร่วมน้อยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็คิดว่ามีประโยชน์มากสำหรับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้นะครับ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว ผมและคุณลินก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับ ยี่สิบนาฬิกาห้านาที ที เอ็น ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ